บันเทิงมื้อเที่ยง
แนวกินแบบเก่าอีกแล้ว กินแต่ปลาแดกปลาแดก มื้อใดก็พากินแต่ปลาแดกไผมันสิอยากกินซุมื้ออยู่หั่นแนวกินดีๆบ่มีกว่านี้แล้วบ่
ปีนี้ฝนมันแล้งอะสร้อย ปลูกข้าวก็ได้น้อยน้อย แต่ปีหน้านี่ฝนสิดีเดะ อ้ายว่าปีหน้าสิได้ข้าวหลายเดะสร้อย
โอ๊ยอ้ายก็เว้าจั่งซี้ล่ะบ่กินดอกไผมันสิไปกินได้ซุมื้อ
อ๋อ ไฮ ปีนี้ก็คบกันมานานแล้วจัดรายการคู่กันมานานแล้วหกเจ็ดปีแล้วอันธุรกิจเราก็มีแล้วแต่งงานกันไหมอัน ขนลุกหลาว
แม่นอีหยังล่ะ แต่งงงแต่งงาน นี่ก็กินแต่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวทุกมือทุกมือโอ้ย
ไฮ ปีหน้าเขาบอกว่าปีหน้านั้นของขายดีปีนี้กินก๋วยเตี๋ยวไปก่อนแล้วดูแลได้เดี๋ยวเสื้อผ้าใหม่ๆซื้อให้ตนเต็มเลยบ่นอะไรนักหนานั้น
เบื่ อ บอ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 ต้องมาว่าวบอต้องมาว่าวเสือ
รู้ได้ไงว่าว้าว
เสื้อผ้าสวยๆกับบะมี่ให้ใส่บาลงสิกาหลุยวิกตอง
โอ้ ยโอ้ย
ขับรถเบนซ์กับบะมี่บะมี่
โอ้ย น่าเห็นจะ
คัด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  เล่นแข็งแข็งอย่างเงี้ยเป็นนางเอก เอ็ม วี แมน มณีวรรณบ่ได้ดอก
โอ้ยพี่แมนเรียว
เราต้องเล่นใหม่
เฮ้ย
โอ้
เออ
ไอ้ายแม่นหูได้จังไดว่าอยากเป็นนางเอก
โอ้ยเหี้ยก็รอมาตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้ยตายละ
โอ้ยพี่แมน มณีวรรณ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เลยเหรอ
สวัสดีครับได้อยู่ได้อยู่
ได้
ได้อยู่
ได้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 อยู่พอได้อยู่
อยู่ ได้อยู่นี่เป็นคนใต้ดิ
เป็นคนใต้นะ
อ่าอันนี้ต้องไป
เออ
สะบัดผมมาตั้งแต่เช้าเลย
เล่น ต้องไปเล่นนางเอก เอ็ม วี ของพี่บ่าววีเร็ว
อ่า
นี่เหรอ
ใจเร็ว
อู้ตายแล้วแกเอ้
ทำไมอ่ะ
ย ตายแล้ว เอ็ม วี เขาจะได้เป็นสิบวิวนะสิบล้านวิวนะถึงไหมอ่ะพี่แมนชันนั่งค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวขอถอดมงกุฎแป๊บนึง
แหม ก็เห็นว่า เอ็ม วี เนี่ยมันยากจน ลำเค็ญ
เออ
ลำบากเหลือเกิน
ลำบาก
เออ ขนาดจะทำร้ายกันต้องเอารองเท้ามาตีตีตีเลยอะพี่
เอ
อืม
แมน
อนะวันๆจิ้มแต่ปลาร้าเออเดี๋ยวค่อยพูดถึง
อืม
เอ็ม วี นี้กันแต่ว่าก่อนอื่นเราเพิ่งผ่านเทศกาลสงกรานต์
ครับ
ฮะ
มา
ครับ
นะนี่ต้องสวัสดีปีใหม่นะสวัสดีปี
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
ใหม่พี่แมน
ครับสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ครับ
สงกรานต์ไปเที่ยวไหนคะพี่
ไปทำงานด้วยเออก็
อ่า
ครับ
ถือว่าเที่ยวด้วย
จ้า
ครับ
กันนอนน้ำแหละกันได้มี
พักผ่อนพักผ่อนพักผ่อนพักอากาศมันร้อนพี่อากาศมันร้อน
<laughs> นอนด้วยพักผ่อนพักผ่อนพวกเรา อากาศมันร้อนมาก
เออดีดีก็ถือว่าเป็นช่วงได้พักผ่อน
ครับ
ใช่
เพราะแมน มณีวรรณเนี่ยงานแน่นทุกวัน
ใช
ส
เลย
่
าธุ
เอ
ขอบุญกุศลนี้ไปเผื่อแผ่ทุกคนด้วย
อ สาธุ
เออ
สาธุ
นะก็
นี่พี่แมน
ครับผม
พูดถึงเพลงดีกว่า
ครับ
อืม
นี่นะเมื่อสักครู่เราได้ดู เอ็ม วี บางช่วงบางตอนละ
อืม
ครับ
นะคะเพลงล่าสุดของพี่แมนชื่อเพลงว่า
เฮ้ยก่อนเข้าเพลงเนี่ย
อะยังไง
อ่า
เรามาเราตามกระแสนิดนึงดิ
ยังไง
อะไรคุณ
จังใด
พี่
พี่
ละอาย
แมนว่าต้องขอแสดงความยินดีกับน้องเมย์เนาะและชนก
เอ
อ๋อ
ลู หนึ่งของโลก
ใช่ใช่ใช่
เออ
ชอบมากเลยตอนน้อง
เออ
นะ
เขาชูถ้วยอะพี่วงแขนขาว
นะ
ฉันก็ชอบ
ชอบเหรอ
กำลังใจของนางคือผู้ชาย
นะแล้วกำลังใจของเราล่ะคะ
ดีงาม กำลังใจของหนูก็คือพี่แมนเนี่ยแหละ
นี่
เออ
เออ
แล้วจะได้เข้าเพลงไหมวันนี้เนี่ย
น้องพี่แมน
ไม่ได้นะดูเหมือนจะไม่ได้นะ
เออเออเออ พี่แมนเห็นน้องเขาได้รางวัลแล้วรู้สึกไงบ้างอะ
รู้สึกดีใจนะ
เนาะ
อืม
ดีใจมากเลยว่าคนไทยเนี่ยสักคนหนึ่งก่อนจะเป็นมือหนึ่งของโลกได้ไม่ไม่ไม่ธรรมดานะ
อืม เออ
ใช่
นะนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ
นะ อืมอืม
เนาะ
ช่วงนี้ไอ้ ไทยในระดับโลกเยอะแยะเลยเลสเตอร์
เนาะ
ใช่
ซิตี้หนึ่งนะ
เอ
เ
มาเลย
อ
ออ
นะ
นะ
เห็นไหมเห็นไหม
จะเป็นแชมป์อยู่แล้วนะครับ
เออเออ
นี่ก็ บอกเลยว่าสงกรานต์เนี่ยหยุดอยู่บ้านจริง
อัปเดตผ่านโซเชียล
อ๋อโซเชียล
ไม่ใช่เออ
ที่แต่สงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีหลาย
เออเออ
ครับ
ห้านนะ
เออ
อืม
นี่พี่แมนเพลงพี่แมนก็เป็นเบอร์หนึ่งของหน้าห้านเหล่าบรรดากระเท
แน่นอน
อ่
ยไทยเหมือนกันนะ
อันนั้นเป็นกระเทยหน้าห้าน
า
เออ
ครับ
เออนะคะแต่พูดถึง
อ่า
โซเชียลก็ต้องอัปเดตนี่ไปส่องโซเชียลมา
โซเชียลอ่า อ่า
เข้า YouTube อาร์สยามมิวสิก
ครับผม
ไปเจอเพลงของแมน มณีวรรณเข้าเพลงใหม่ชื่อเพลงเกิบฮ้างข้างทางเดิน
เอ อ เอ
แม่นแล้ว
เออ
อ
ครับ
ยอดวิวตอนนี้
ล้านกว่าแล้วคุณพี่ล้านกว่าแล้ว
เออ
คือเฉพาะ
ล้านหกแล้ว
เฉพาะแมนนี่ก็แปดแสนแล้วนะ
โอ๊ย เป็นร็อกแปดแสนไม่ใช่
พี่แมนเข้าไปดูเองแปดแสนนะคะ
ไม่ใช่
ว้าย
ล้านหก
อันนี้โพสต์มาเจ็ดวันเอ้ยวันที่เจ็ดนะครับมันสิบวันแล้วเนาะ
ล้านเจ็ดแล้วว่า โอ
เออ
ครับ
้
กี่วันแล้วนะพี่
สิบวัน
ประมาณสิบวันแล้วครับ
ประมาณสิบ
เข้า
อืม
วัน
ล้านเจ็ดสิบวันก็วันละแสนกว่าแสนกว่าโอ้
เออ เนาะ
อืม
เร็วนะถือว่าเร็วมากเลยนะฮะ
ต้องถามเจ้าตัวดีกว่า
ครับ
ฮะ
เออเพลงนี้กระแสแบบเรียกได้ว่าดีดีมากๆเลยแหละนะคะรู้สึกอย่างไรบ้างพี่แมน
อืม
รู้สึกว่าเราก็ดีใจเนาะดีใจที่แฟนๆให้การตอบรับเหมือนเดิมก็ต้องอยากจะขอบคุณแหละนะขอบคุณคุณโตด้วยที่เลือกเพลงให้คุณโตจรัญนะครับแล้ว
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ครับ
ก็ขอบคุณคุณพจน์ที่เขียนเพลงดีๆให้เราได้ร้อง
โอ้พี่พศ
พี่พศอีก
เพลง
แต่ง
แล้ว
อ่าพจน์สุวรรณ
แล้ว
อ่
พันธ์ครับ
อืม
า
แล้วก็อย่างอย่างที่ว่านะเพลงดีดนตรีดี
ครับ
เอ็ม วีส่งอ่า
ครับ
จ้ะ
อ่า
แฟนๆก็อยากติดตามครับ
เออ
แต่ เอ็ม วีเพลงนี้มันน่าสงสารมากนะพี่
น้องสาร
โอ้น่าสงสารต้องทำร้าย
รันทดมากเลยใช่ไหมครับ
ต้องทำร้ายกันถึงต้องแบบผู้หญิงซื้อรองเท้าให้อ่ะเป็นเกิบธรรมด
เออ
เออ
าจะรักษาอย่างดีเลยอ่ะ
เออ เออลองรู้ไหม
เออ
สมัยตอนเด็กๆอยู่บ้านนอกอะ
เออ
อืม
รองเท้าแตะเหมือนใน เอ็ม วี เนี่ยเขาเอาไว้ตีขี้สนิมนะ
เออ เอาเห
อืม
แบบเหมือนแบบเหยียบแล้วตะปูตำเท้าอย่างเงี้ย
รอ อ่าแล้วก็ตีตี
อืม
เออเอาตีตีตีเขาว่าไอ้สนิมมาบาดทะยักมันจะหาย
ตี เออ หายเออแต่เนี่ยไว้ตีคน
อืม
เออ
ตายละ
นะนอกจากกระแสแรงแล้วพูดถึงเนื้อหาดีกว่าเมื่อสักครู่พี่แมนว่าหลาย
ครับ
เออ
อย่างมันส่ง
ใช่ครับ
เออตัวเนื้อหาใช่ไหมคะที่ที่ที่คิดว่าน่าจะโดนใจเนื้อหาเป็นยังไงประมาณไหน
แม่นแล้วแม่นแล้ว เนื้อหาเป็นเพลงที่เศร้าๆนะอย่างผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่มีอ่ะเขาลำบากอ่ะ
อืม
อืม
แต่เขาก็มีความรักให้ผู้หญิงคนหนึ่งนะ
จ้ะ
เออ
แต่ผู้หญิงเนี่ยอย่างว่าเนาะ
เออ
เราก็ไม่ได้อยากจมปักอยู่กับ ต้องเข้าใจผู้หญิงเหมือนกัน
ต้องหาความสบาย
อุ้ยแน่นอน
นะไอ้สิอยากกินปลาแดกอยู่ตลอดนะ
แม่นละ
มันก็อยากกินสเต็กบ้างที่คนมันบ่
<laughs>
อีหลีตัว
โอ้แต่ละดูอิน <laughs> เออมันก็ต้องมีอย่างนี้บ้างบางทีความรัก
ครับ
เออ
อย่างเดียวมันมันไม่ได้ใช่
เอ
แมนใช่
ไหม เออเออ
อ
ความรักอย่างเดียวมันกินไม่ได้เด้ความรัก
มันต้องมี ใช่
เออ
เติมน้ำมันก็ไม่ได้เด้
เออมันต้องมีมันนีมันนี
เออ แต่ใน เอ็ม วี มันโหดร้ายอ่ะทิ้งไปแบบไม่เหลือเยื่อใยแล้วยังทำให้เกิดความแบบช้ำใจอีกต่างหาก
อ่า อืม
กระชากใจคนดูมากเลยเนาะ
เนาะ
อืม
แมนดูก็ยังอินนะยังรู้สึกว่าโอ้ยคือคักแท้
เออ ฉากมัน
เออ
นะ
จะมีฉากหนึ่งที่แม่เขาเอาไม้อะไรนะไม้กวาดนะไม้กวาดไปตีตีตีอะแบบ
อ่าฟาดผู้ชายคน
เออ
โอ
นี้ใช่ไหม้ครับ
ส่วนตัวพี่แมนคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงในสังคมบ้านเราไหม
มันก็อาจจะมีนะอาจจะมีแต่แต่ว่า
อืม
แต่ แต่ว่ามันมัน มันมันจะโหดร้ายขนาดนี้หรือเปล่าแค่นั้นเองแต่แต่ก็อาจจะมีว่าผู้หญิงสักคนนึงที่เขาไม่อยากอยู่กับผู้ชายที่แม้จะความรักอยู่ด้วยกันนะแต่ว่าความยากจนเนี่ยมันทำให้ให้
อืม บังคับ
นะทำให้จิตใจสามารถที่จะถอยออกมาอีกได้
อืม อ่า
อืม
แต่คงไม่ไม่ไม่โหดร้ายถึงขนาดว่าเอารองเท้ามาฟาดเอาเกิบ
เออ
อืม
ข้างๆนี่มาฟาดขนาดนี้หรอกนะ
เออ
ไปก็ไป
ว่านะเออ
ใช่แต่แต่อันนี้เกิดเพราะมีความหมายสำหรับเขาอะเนาะผู้หญิงซื้อให้
เออ เออ
<laughs>
ใช
อ่ะโอ้ด่
ครับ
ขาดแล้วก็ต้องมา
ี เออมาตะ
ซ่อม
เออ
อืม
ทนุถนอมอย่างดีเลยมันก็
ใช่ไหม
บ่งบอกให้ถึงความรักของผู้ชายคนหนึ่งที่มีให้ผู้หญิงคนหนึ่งอย่างบริสุทธิ์ใจจริงๆ
ครับ
เออเพลงนี้พี่พี่แมน
นะฮะ
ร้องยากไหมคะตอนเข้าห้องอัดใช้เวลานานไหม
เพลงนี้ก็ก็ตามสไตล์แมนครับก็คือว่า
อืม
อืม
เพลงมันเข้าทางที่เราเป็นลูกทุ่งอีสานที่ถ่ายทอดเกี่ยวกับเพลงเศร้าๆแบบนี้
ครับ อืม
อืม
ก็ก็ไม่ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่แต่
ถ้า
ครับ
ว่าก็เอ่ออารมณ์แหละสำคัญครับ
ค่ะ อืม
อืม
ถ้าถ้าพี่แมนบัญญัติแนวเพลงตัวเองเงี้ย
อืม
อืม
จะให้เป็นแนวเพลงแบบไหนคะอีสาน
ช้ำรักนะ
อีสานชำรัก
แมนคือผู้ชายช้ำรักนะ
โอ
อืม้
เอออกหักเอ
พระคุณ โอ้
อเป็นเพลงอกหักตลอดหรือตัวว่า
ยเป็นตาลูโตนจ้า <laughs> ช้ำรัก
เออ
ใช่เป็นคนช้ำรักเป็นคนอกหัก
อกหัก
อ่า
เออ
นะเป็นเป็นตัวแทนของของผู้ชายประเภทนี้อะไรอย่าง
แล้ว
เออ
เงี้ยครับ
ชีวิตจริงล่ะจ๊ะ
เออเอ
อุ้ยสาวๆรออยู่เลยนะ
อ
คำตอบที่สาวๆรออยู่เลยชีวิตจริงความรักเป็นอย่างไร
ไม่มี
เออ
มีแล้ว
ใครอยากช้ำรักหรอก
เอ
ชีวิตจริงน่ะไม่มีใคร
เออ
อ
อยากช้ำแต่ขึ้นอยู่ว่ามันจะดำเนินไปแบบไหนก็ต้อง
อ่า
อืม
ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไป
อ
นะขึ้นอยู่กับเจ้าละละสิทีมข่อยบอเห็นข่อยเป็นเกิบห้างบออะไร
ื ม
อ๋อ
เงี้ย
ว้า
ตาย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  อาย <laughs> อาย
เอออ่ะเพลงนี้นะโดนใจเยอะมากมีกระแสมาแบบว่าแรงมากๆจริงๆนะอย่าง
อ่ะ ครับ
เอส เอ็ม เอส เราเองก็มีคนขอมาอย่างต่อเนื่องเลยวันนี้ก็เลยมาเป็นประเด็นค่ะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่
เมื่อกี้ถามพี่แมนว่า
ครับ
เฮ้ย เรื่องราวเหมือนใน เอ็ม วี เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงในสังคมหรือเปล่า
อืม คือมีคนน้อยเนื้อต่ำใจมากดูจากในมิวสิกวิดีโอวันนี้เราก็เลยหยิบยกจากเพลงนี้นะฮะมาถามประเด็นที่ให้เล่นกันในโซเชียลของเราใน Facebook Fanpage สบายดีทีวีนะครับว่าคุณน้อยเนื้อต่ำใจกับเรื่องไหนมากที่สุดครับนะฮะพี่แมน
อ่า จ้ะ เออ
มีคนส่งมาเยอะเลยนะครับผมนะฮะแฟนแฟนแฟนคลับพี่แมนนี่ว่าจะเป็นเงินเรื่องเงินไม่มีเงินให้ยายเพราะหาเงินให้ยายเท่าไหร่ยายก็เอาไปใช้หมดก่อนทุกที
อืม เออ
ไปลงไปลงวงหมด
อ๋
อืม
หรือวงอะไรครับ
อ
วงวงไพ่เหรอพี่
อ๋อแล้ว <laughs> เรียกว่าไปทำวงดนตรี
แหม
<laughs>
คุณยายจะวงดนตรีเหรอคะ
วงดนตรีคนชรา
<laughs> นี่พี่แมนพี่แมน
เห็นเราเป็นของเล่น
อ่
อ่า
เสียแรงที่รักรู้จัก
า
เออ
กันมาสองปีแต่พอมาคบจากที่คิดว่านิสัยดีอ่ามันเมนะ
เออเออพี่แมนไม่ต้องอ่านนะฮะ
อ่า มีคนส่งบอกว่าเรื่องน้อยเนื้อต่ำใจคือเรื่องที่ทักเฟซไปหาเขาแล้วไม่ตอบ
เ
อื
แต่ขึ้น
ม
ออ
ว่าอ่านแล้วด้วยเสียใจ
อืม
พี่แมนคุณน้องคนนี้ค่ะน้องสุภัทรานะคะบอกว่า
แฟนคะ
แฟนค่ะ
เออแฟนค่ะออนไม่ทัก จะให้เราทักไปก่อนทำไมในเมื่อเราเป็นผู้หญิงบางทีก็แอบร้องไห้อย่าแสดงว่าเอ่อไว้
เออ
อืม
ฟอร์มอยู่
เอ
อ่
ไม่รู้จะฟอร์ม
อ
า
ทำไมนะ
ใช
เออ่
ก็ทัก่ไปสิ
เออ
เออ
รักเขาก็บอกรักไปสิ
เออจะกักทำไมเดี๋ยวก็อดหรอกเออเดี๋ยวก็
จะกักทำไมเอ อ
รีบบอกตอนที่ทำได้
นก ใช
ใช่
ในวัน่หนึ่งเขาไปอยู่กับคนอื่นแล้วมันไม่ใช่สิทธิ์ของ
ทำไม่ได
แม่น
เราแล้วนะ
้
แล้ว
จ๊ะ
นกอีกแล้วถ้าถามถ้าถามพี่แมนบ้าง
เดี๋ยว ครับ
เรื่องที่น้อยเนื้อต่ำใจพี่แมนเคยมีอย่างนี้บ้างไหม
น้อยเนื้อต่ำใจนะ
เออ
ไม่เอานะพี่ทิชชู่หน่อยเฮ้ย
ไอ้ เอ๊ะเอ๊ะ
เออยังเดี๋ยวก่อน
อ๋อยังอยากอะไร
น้อยเนื้อต่ำใจเพลงเราหรือยอดวิวน้อยอะไรเงี้ยนะเออน้อยเนื้อต่ำใจนะ
อืม อ๋อ เอารีบไปดูสิรีบไปดูรีบไปดู
เออรีบไปดูรีบไปดูอย่าให้น้อย
เร็ว
รีบไปดู
เนื้อต่ำใจมากกว่านี้นะ
ๆนี่
เร็วพรุ่ง
เออ
เออ
นี้ขอสี่ล้านวิวเลยรีบไปดูรีบไปดู
ตั้มเนี่ยก็ดูให้แล้วเก้าแสน
เออ
เอ
<laughs> มากกว่าพี่แมนแสนหนึ่ง
อ น้อยเนื้อต่ำใ
เอ
น้อยเนื้อ
จ
อเอารีบไปดูสิ
ต่ำใจก็มีเยอะแยะแหละคุณแต่ว่าเราจะเก็บมาเป็นประเด็นทำไมเ
อ่า ใช
เออ
ออเราต้องเก็บเป็นแรงผลักดัน
่
เอ
เออ
สิอ่ามองอีกมุมนึงไปเลยพูด
อ
เออแรงกระตุ้น
ดีเนาะ
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ใช่
ถูกต้อง
เอ
อืม
อดีดีดีอย่างเนี้ยพอแบบยอดวิวไม่ขึ้นสักทีพี่แมนก็เออไม่เป็นไร
อ่า
กดเองก็ได้ปะ
ก็ดูเองแต่ก็ดูเอง
เอฟห้า เอฟ ห้า เอฟ ห้า กันนะ เอฟ ห้า เอฟ ห้า
บ้าเออมาดูดิส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแบบของวัยรุ่นนะคะ
ครับ
ทักเฟซค่ะทักไปแล้วไม่ตอบเสียใจมากเออนะเทวดาไม่เคยให้เรามีโชคบ้างเลยไม่ใช่ความรักนะคะ
เออ เออ อ่า หวยใช่ไหม
หวย
นั่นไง
นะคะอืมน้อยใจหวยอันนี้
อืม
ใช่บางคนซื้อมาทั้งชีวิตไม่เคยถูกเลยก็มี
น้อยเนื้อต่ำใจหวย
อืม
ใช่
อืม
นะคะ
อ่ะงวดนี้พี่แมนมีเลขเด็ดอะไรมาฝากป่ะฮะ
ก็ต้องลองกันต่อไป
ครับผม
<laughs> ก็ต้องลองกันรอกันต่อไปรอกันต่อไป
อ่ะ ฝากผลงานกันหน่อยครับพี่แมนครับ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ ดูมิวสิกวิดีโอของเราเนาะก็ติดตามผลงานของเราทางสบายดีทีวีของเรานี่แหละนะครับช่อง
ครับ
สามสิบเก้า
ครับ
นะครับก็ทางแมน มณีวรรณแฟนเพจบ้างแมน มณีวรรณ Facebook บ้าง
ครับ
ดูกันเข้าไปกดกันเข้าไปแชร์กันเข้าไปให้กำลังใจกันเข้าไปนะครับขอบคุณมากครับ
จ้ะ
เออ นะ
ต้องดูนะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะน้อยใจ
น้อยเนื้อเออต้องดูต้องดู
เออ
<laughs> YouTube สยามมิวสิกด้วยนะฮะแล้วก็ฟังกันได้ทาง
<laughs> ครับผม
เออ
ไลน์ Music นะจ๊ะยู
ใช่ ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่ามิวสิกวิดีโอนี้มันแบบ
เออ
โอ้โห ทุกข์ระทม ลำบาก แสนเข็ญ น่าสงสารพระเอกขนาดไหน ก็สามารถติดตามเนี่ยแหละขอมาทางสบายดีทีวี
อืม
เนาะไปดูแล้วกันว่ามันโดนใจชีวิตคุณหรือเปล่าหวังเชื่อว่าหลายคนนะ
ใช่ ใช่
ความรักไม่ประสบความสำเร็จเหตุเพราะความจน
ใช่
อย่า
นะ
อืม
เชื่อพวกเราพูด
ทำไมฮะต้องไป
ค่ะ
คุณต้องเข้าไปดูเอง
อื
เออ
อ่
ม
วันนี้ขอบคุณด้วยก่อนนะฮะพี่แม่มณีวรรณนะฮะขอบคุณมากฮ
า ขอบคุณครับครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่
ะ
ครับขอบคุณมากครับ
แมนค่ะ กว่าจะได้ตัวมายากมาก
ครับ
ใช่
เลยอืม
น้อยเนื้อต่ำใจมานานแล้ว
มากเหมือนกัน แต่พอเข้ามานิดเดียวหายเลย
หายเลยเห็นหน้าก็
นี่
happy นะ
<laughs> อ้าวอย่างที่บอกค่ะ ไปพิสูจน์เองเหมือนที่พี่แมนว่าเลยกับ
ครับ
เอ็ม วี ใหม่ล่าสุดจากแมน มณีวรรณ อาร์ สยามกับเพลงอะไรคะ
เกิบฮ้างข้างทางเดินครับ
บันเทิงมื้อเที่ยง